ครับหลิวเฮา อยากเก็บตกโอ้โหน้องมวยอีกแล้วโอ้โหใหญ่ครับใหญ่พี่น้อง มาเลยมาเลยมาเลยเขาเขาที่เดียวเลยมันมันตัวนั้นเดี๋ยวสูโอ้ยมันสูไปเซฟไปเซฟ โอ้ยมวนหลายพี่น้องคุณอ่ะ โอ้ยบักใหญ่เลยครับเอาสู้ โอ้โหเบิ้งซิ่งหลิวครับแอคชั่นขั้นสุดยอดครับ บ่มีการทิ้งเซฟครับบ่บ่ได้ผูกเซฟ โนเซฟตัวนี้ เฮ้ย ตัวเด้อครับยกขั้นให้นี่เด้อโอ้โห บ่มีการย่อมถิ่มเซฟครับตัวนี้น้องไว้ ตัวนี้ใส่ประมาณสี่โลครับ อ่ะ
โอ้ยพวกกับวันนั้นหมดไง
เบิ่งความมั่นครับอือหือเข้าไป เอาวันเว่ปล่อยวันเว่เพิ่นเต็มที่ครับมันนี่ โอ้โห น้องมวยครับน้องมวย ปลาจีนใหญ่ครับ
<laughs> มวยขึ้นระบอก
โอ้โห เอางัดเป็นงัดครับมือนี่ เอาถอยถอยครับถอยมาเอา เรียบร้อยบ่เรียบร้อยบ่ยังครับยัง โอ้โห บางทีน้องเบิ่งฝุ่นตัวปลา โอ้ เรียบร้อยครับผม